สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาดักแมงจีซอนไว้ที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับดักไว้วันก่อนไม่ได้นะครับ นี่นะครับที่เดิมตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ที่เมื่อวานนะครับที่ ที่มาดักไว้วันก่อนนะครับ จะมาใส่หลุมเดิมเลยนะครับ ไอ้คลิปก่อนนะครับที่มาดักตรงนี้นะครับก็ได้นิดเดียวนะครับได้ประมาณสองขีดนะครับ คลิปนี้นะครับก็ยังไม่เข็ดนะครับก็จะมาดักที่เดิมอีกนะครับเพราะว่าอากาศวันนี้นะครับก็ร้อนกว่าเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มีแดดออกนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่ อากาศจะไม่ใช่ร้อนจัดนะครับ ถ้าอากาศที่ ร้อนจัดนะครับแดดออกเยอะๆนะครับ วันนั้นนะครับแมงจีซอนจะออกเยอะนะครับ นี่นะครับลำโพงที่จะเอามาดักนะครับก็เป็นลำโพงตัวเดิมนั่นแหละครับ นี่ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับ วันก่อนนะครับก็ ใช้สามวันนะครับ วันนี้ก็ชาร์จมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เอามาใช้ต่อนะครับ พอดีว่าวันนี้ ไอ้โทรศัพท์ แบตจะหมดนะครับก็เปิดแฟลชไม่ได้นะครับก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับหลุมนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขุดหลุมวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับแมงจีซอนเข้าแล้วนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดไว้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับ วันก่อนนะครับได้ประมาณน่าจะขีดสองขีดนี่แหละครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไฟนะครับใส่ตรงนี้ไว้ เมื่อคืนนะครับรู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดนะครับ นี่นะครับลำโพงก็ดับไปเองนะครับน่าจะ เสร็จได้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดใหม่ดูนะครับ กดเปิดก็ติดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าดับตอนประมาณ กี่ทุ่มนะครับ นี่นะครับแมงจีซอนนะครับ ก็พอมิดบาดถังอยู่นะครับ ก็พอกินอยู่นะครับ จากวันก่อนนะครับที่มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ได้นิดเดียวนะครับวันก่อน วันนี้ได้เยอะกว่าวันก่อนนะครับ รู้สึกว่า ท้องฟ้านะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ แมงจีซอน ไม่ออกนะครับ นี่ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ คลิปนะครับผมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีทั้งช่วงที่ได้และช่วงที่ไม่ได้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า ดักแมงจีซอนแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับลำโพง ส่วนแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆจะไปเลือกใช้แบตเตอรี่อะไรก็ได้นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าแบตเตอรี่ ที่เป็นรถของเล่นเด็กก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆมีนะครับ ส่วนผมนะครับถอดมาจากเครื่องพ่นยานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ